สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอธิบาย นะครับเรื่องการกระทำความผิดฐานยักยอกทรัพย์นะครับซึ่งต่อจากคลิปที่แล้วคลิปที่แล้วนะครับเป็นการอธิบายการกระทำความผิดฐานลักทรัพย์นะครับ นะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาอธิบายในการกระทำความผิดฐานยักยอกทรัพย์นะครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตรานะครับสามร้อยห้าสิบสองนะครับวรรคแรกนะครับ โดยวางหลักว่านะครับ ผู้ใดครอบครองทรัพย์ซึ่งเป็นของผู้อื่น นะครับหรือผู้อื่นเป็นเจ้าของรวมอยู่ด้วย นะครับ เบียดบังเอาทรัพย์นั้นเป็นของตนหรือบุคคลที่สาม นะครับ โดยทุจริตผู้นั้น กระทำความผิดฐานยักยอกทรัพย์นะครับ นะครับผู้นั้นกระทำความผิดฐานยักยอกทรัพย์นะครับการกระทำความผิดดังกล่าวต้อง นะครับ ผู้กระทำนะครับ ต้องกระทำความผิดนะครับครบองค์ประกอบความผิดนะครับด้วยกันอยู่สองกรณีคือกรณีที่หนึ่ง นะครับ องค์ประกอบภายนอกนะครับ องค์ประกอบภายนอกนะครับจะการ ผู้กระทำความผิดจะกระทำขาดองค์ประกอบภายนอกไม่ได้นะครับต้อง ทำ ก็ต้องกระทำครบองค์ประกอบภายนอกนะครับ กรณีที่สองการกระทำความผิดนอกจากการกระทำความผิดครบองค์ประกอบภายนอกแล้วก็จะต้อง กระทำครบองค์ประกอบภายในด้วยนะครับ จะขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้นะครับ สาระสำคัญองค์ประกอบภายนอกมีอยู่ด้วยกันสามกรณี สาระสำคัญการกระทำความผิดครบองค์ประกอบภายนอกมีด้วยกันสามกรณีขาดกรณีใดกรณีหนึ่งไม่ได้ กรณีที่หนึ่งนะครับ ครอบครองทรัพย์นะครับกรณีที่หนึ่งต้องครอบครองทรัพย์นะครับ นะครับครอบครองทรัพย์นะครับ การครอบครองก็คือการยึดถือนะครับ นะครับการยึดถือนะครับและ ไม่จำเป็นจะต้องยึดถือไว้ในมือนะครับไม่จำเป็นจะต้องยึดถือไว้ในมือ นะครับ เพียงแต่ใช้อำนาจ คุ้มครองดูแล นะครับและสามารถใช้สอยทรัพย์นั้นก็ถือว่าเป็นการ ครอบครองทรัพย์นั้นแล้วนะครับเพียงแต่ นะครับ ได้ใช้อำนาจ การคุ้มครองดูแล และใช้สอยทรัพย์นั้นก็เป็นการครอบครองทรัพย์นั้นแล้วนะครับอันนี้คือ กรณีที่หนึ่งนะครับกรณีที่สองนะครับก็คือ นอกจากการครอบครองทรัพย์นะครับ ทรัพย์ดังกล่าวนั้นนะนะครับจะต้อง ซึ่งเป็นของผู้อื่นและผู้อื่นเป็นเจ้าของรวมอยู่ด้วย นะครับนะครับ ทรัพย์นั้นจะต้องเป็นของผู้อื่น นะครับและผู้อื่นเป็นเจ้าของรวมอยู่ด้วยนอกจากจะครอบครอง นะครับ ทรัพย์นะครับไว้ในมือหรือ อยู่ในอำนาจการครอบครองดูแลใช้สอย ทรัพย์ดังกล่าวต้องเป็นของผู้อื่นหรือผู้อื่นเป็นเจ้าของร่วมอยู่ด้วยนะครับก็จะ เข้าองค์ประกอบข้อนี้นะครับ ต่อไปนะครับ กรณีที่สามนะครับ เบียดบังเอาทรัพย์นั้นเป็นของตน หรือบุคคลที่สาม เบียดบังเอาทรัพย์นั้นเป็นของตนและบุคคลที่สาม นะครับ เข้าครอบครองทรัพย์นั้นนะครับจะยึดถือนะครับหรือจะครอบครองด้วยอำนาจการครอบครองนะครับ ด้วยอำนาจการครอบครองแล้ว ทรัพย์นั้นนะครับที่เราครอบครองนั้นน่ะ นะครับเป็นของผู้อื่นหรือผู้อื่นเป็นเจ้าของรวมกับเราอยู่ด้วยนะครับเบียดบังเอาทรัพย์นั้นเป็นของตนหรือของผู้อื่น การเบียดบังเอาทรัพย์นะครับความหมายของการเบียดบังก็คือการแสดงเจตนา นะครับบริโภคนะครับเปลี่ยนแปลงซื้อขายจำนำเอาทรัพย์นั้น นะครับเป็นของตน หรือบุคคลอื่น หมายถึงบุคคลที่สามนะครับ นะครับการแสดงเจตนาบริโภคซื้อขายเปลี่ยนแปลงนะครับจำนำนะครับเอาทรัพย์นั้น เป็นของตนหรือบุคคลที่สามนะครับ การกระทำดังกล่าว เป็นการกระทำครบองค์ประกอบภายนอก นะครับสามกรณี นะครับจะเข้ากรณีใดกรณีหนึ่งไม่ได้ต้องเข้าทั้งสามกรณี ถึงจะครบ องค์ประกอบความผิดนะครับฐานยักยอกทรัพย์ นะครับ องค์ประกอบภายนอกนะครับและนอกจากนั้น นะครับก็ยังมีองค์ประกอบภายในองค์ประกอบภายในนะครับมีอยู่ด้วยกันสองกรณีนะครับมีอยู่ด้วยกันสองกรณีเข้ากรณีใดกรณีหนึ่งไม่ได้นะครับต้องเข้าทั้งสองกรณี การกระทำดังกล่าว กรณีแรกต้องเป็นการกระทำการกระทำโดยเจตนานะครับการกระทำโดยเจตนาโดยเจตนานี้ ก็หมายถึง เจตนาทั่วไปนะครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา ห้าสิบเก้านะครับก็ไป ผู้ศึกษาก็ไปหาความรู้นะครับใน ประมวลกฎหมายอาญามาตรา ห้าสิบเก้า เอานะครับ นอกจาก มีเจตนาแล้วเจตนาทั่วไปแล้วนะครับก็จะต้องมี การกระทำโดยทุจริตนะครับโดยทุจริตก็คือเจตนาพิเศษ นะครับก็คือเจตนาพิเศษ การกระทำโดยทุจริตเนี่ย นะครับนอกจาก ไปครอบครองทรัพย์เขาแล้วนะครับ ทรัพย์นั้นนะต้องเป็นของผู้อื่นหรือผู้อื่นเป็นเจ้าของรวมอยู่ด้วยนะครับเบียดบังเอาทรัพย์นั้นไปนะไปขายไปจำนำนะครับไปเปลี่ยนแปลงหรือไปบริโภคเอาทรัพย์ของผู้อื่นนั้นนะ นะครับการกระทำดังกล่าวนะ ผู้กระทำต้องรู้นะครับโดยเจตนาต้องรู้ว่าเป็นของผู้อื่นนะครับและที่แสดงเจตนาออกไปนั่นนะการกระทำดังกล่าวนะ นะครับเป็นการกระทำโดยทุจริตนะครับเป็นเจตนาพิเศษ นะครับโดยทุจริตก็คือ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งนะครับอนุมาตราที่หนึ่งนะครับหรือมูลเหตุจูงใจนะครับ ครอบครองทรัพย์ของผู้อื่น แล้วยัง เอาไปจำนำให้แก่กับบุคคลอื่น เพื่อ แสวงหาประโยชน์ แก่ตนเองนะครับ เพื่อแสวงหาประโยชน์แก่ตนเองจำนำให้ผู้อื่นนำเงินที่ได้จากการจำนำมาก็เอาไปใช้เป็นประโยชน์ส่วนตนนะครับหรือใช้เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นนั้นคือ การกระทำโดยทุจริตนะครับนะครับ ก็ อันนี้คือสาระสำคัญนะครับต้องเข้า องค์ประกอบทั้งภายนอกภายในนะครับ ก็จะครบองค์ประกอบการกระทำความผิดฐานยักยอกทรัพย์ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อยห้าสิบสองนะครับ นะครับสรุปนะครับการกระทำ ครบองค์ประกอบฐานยักยอกทรัพย์องค์ประกอบภายนอกนะครับต้องประกอบด้วย ต้อง ครอบครองทรัพย์นะครับนะครับครอบครองทรัพย์สองนะครับซึ่งเป็นทรัพย์ของผู้อื่นหรือผู้อื่นเป็นเจ้าของรวมอยู่ด้วยนะครับ ครอบครองทรัพย์ของผู้อื่นหรือผู้อื่นเป็นเจ้าของรวมอยู่ด้วยนะครับเบียดบังเอาทรัพย์นั้นเป็นของตนหรือบุคคลที่สามเบียดบังเอาทรัพย์นั้นเป็นของตนหรือบุคคลที่สามนะครับ ต่อมานะครับเป็นการกระทำครบองค์ประกอบภายในนะครับการกระทำครบองค์ประกอบภายในก็ หนึ่งนะครับเป็นการกระทำโดยเจตนาตามมาตราห้าสิบเก้าแห่งประมวลกฎหมายอาญานะครับนอกจากกระทำโดยเจตนาแล้วก็ การกระทำ นั้นเป็นการกระทำโดยทุจริตด้วยนะครับการกระทำโดยทุจริตก็เป็นไปตามประมวลกฎหมายอาญามาตราที่หนึ่งอนุมาตราหนึ่งนะครับ เป็น เจตนาพิเศษนะครับเป็นการกระทำเพื่อแสวงหาประโยชน์ส่วนตนหรือบุคคลอื่นนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นสาระความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ของ การกระทำความผิดฐานยักยอกทรัพย์นะครับที่เราเคยเห็นตามสื่อ หรือข่าวทั่วไปนะครับ เราจะได้พอเข้าใจนะครับบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับคลิปต่อไปนะครับ โปรดติดตามชมนะครับวันนี้สวัสดีครับ